เช้าวันหนึ่งที่แสงอ่อนของพระอาทิตย์เริ่มฉายลงมา มีต้นไม้สองต้นงอกขึ้นพร้อมกัน ต้นแรกอยู่ในกระถางสีขาวสะอาดบนระเบียงบ้าน ใบอ่อนของมันเปราะบางและเขียวสด เจ้าของบ้านเอาใจใส่ มองแล้วยิ้มทุกวัน มันไม่เคยรู้จักฝนแรงหรือแดดจัด ต้นที่สองงอกขึ้นข้างทาง ริมฟุตบาท ฝุ่นฟุ้งกระจาย ลมพัดแรง และแดดแผดเผา ใบเล็กๆของมันโบกสะบัดไปกับลม แม้เจ้าตัวเล็กสั่นสะท้าน แต่ก็เริ่มฝังรากลงดินด้วยตัวเอง ทั้งสองต้นกล้าเริ่มชีวิตด้วยความเปราะบางเท่ากัน แต่เส้นทางข้างหน้าของพวกมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ต้นหนึ่งเติบโตในความปลอดภัย ส่วนอีกต้นหนึ่งเติบโตในความไม่แน่นอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องราวของราก ชีวิต และความกล้าที่จะงอกขึ้นท่ามกลางโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อเวลาผ่านไป ต้นกล้าสองต้น เริ่มเผชิญโลกตามทางของตนเอง ต้นไม้ในกระถางได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ เจ้าของคอยรดน้ำทุกเช้า ใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างดี มันไม่เคยขาดสิ่งใด ใบอ่อนชุ่มฉ่ำเสมอ ลมแรงก็ไม่เคยพัดถึง เพราะมีผนังบ้านคอยบัง ทุกสิ่งรอบตัวมันถูกควบคุมให้อบอุ่นและปลอดภัย ส่วนต้นไม้ข้างทาง ชีวิตไม่เคยอ่อนโยนแบบนั้น บางวันฝนตกหนัก น้ำขังจนเกือบทำให้รากเน่า บางวันแดดแรงจนใบไหม้กรอบ บางครั้งยังมีคนเดินผ่านเหยียบกิ่งเล็กๆของมันหักไปโดยไม่ตั้งใจ แต่ทุกความยากลำบากกลับสอนต้นไม้ข้างทางให้ปรับตัว ใบที่ขาดไปงอกใหม่อีกครั้ง กิ่งที่หักไปแตกแขนงใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม และที่สำคัญ รากของมันค่อยๆชอนไชลึกลงไปในดิน เพื่อหาน้ำและยึดเหนี่ยวให้มั่นคงกว่าที่เคย ต้นหนึ่งเติบโตในความร่มรื่น อีกต้นเติบโตในความผันผวน แต่ทั้งสองก็ยังคงยืนต้นด้วยวิถีที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อเวลาหมุนผ่านไป ฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นฤดูฝน ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูหนาว ต้นไม้ทั้งสองต้นเริ่มเปลี่ยนรูปร่างไปจากเดิม ต้นไม้ในกระถางลำตัวสูงขึ้น กิ่งก้านแตกออกเล็กน้อย ใบยังคงเขียวสดเพราะได้รับการดูแลเอาใจใส่ มันเติบโตอย่างสงบ ไม่มีร่องรอยแผล ไม่มีใบที่ถูกฉีกขาด แต่รากของมันกลับแน่นอยู่ในขอบเขตเล็กๆของกระถาง ไม่สามารถแผ่ขยายออกไปไกลกว่านั้นได้ มันเหมือนนกในกรงทอง มีความสบาย แต่ไม่รู้จักอิสระ ต้นไม้ข้างทาง ลำต้นของมันหนาแน่นและแข็งแรงขึ้น แม้ใบหลายครั้งจะถูกแดดเผาและฝนซัด กิ่งก้านของมันเหยียดยาวตามทิศทางของแสงแดด ทุกบาดแผลที่เคยเกิดขึ้นได้กลายเป็นร่องรอยแห่งการเรียนรู้ รากของมันยึดแน่นในดิน ลึกและกว้างขึ้นทุกวัน ความแตกต่างเริ่มชัดเจน ต้นหนึ่งสูงแต่เปราะบาง อีกต้นไม่สูงนักแต่แข็งแรงและมั่นคง วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม พายุใหญ่เคลื่อนตัวเข้ามา ลมแรงกระหน่ำ ฝนเทกระหน่ำราวกับจะทดสอบทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนพื้นดิน ต้นไม้ในกระถาง เมื่อสายลมโหมกระหน่ำ มันสั่นไหวอย่างรุนแรง เจ้าของบ้านรีบวิ่งออกมาประคองไม่ให้มันหักล้ม แม้มันยังไม่หัก แต่รากเล็กๆที่วนเวียนอยู่ในกระถาง ไม่สามารถยึดเหนี่ยวมันได้เลย ความงดงามที่ปลอดภัย กลับเผยความเปราะบางออกมาในพริบตา ส่วนต้นไม้ข้างทาง ลมแรงพัดจนกิ่งบาง กิ่งขาด ใบบางใบปลิวหายไป แต่ลำต้นของมันยืนหยัด รากที่ฝังลึกยึดเกาะกับพื้นดินอย่างมั่นคง แม้พายุโหมกระหน่ำ แต่มันไม่ได้ล้มลง ตรงกันข้าม พายุครั้งนั้นกลับทำให้มันยิ่งแข็งแรงกว่าเดิม เพราะผ่านการทดสอบครั้งใหญ่ ในคืนนั้น ความแตกต่างได้เผยออกมาอย่างชัดเจน ความปลอดภัยไม่อาจรับประกันความมั่นคง และความยากลำบาก บางครั้งคือครูที่ดีที่สุดของชีวิต หลังจากผ่านพายุใหญ่ ต้นไม้ทั้งสองต้นก็ยังคงยืนต้นอยู่ แต่เรื่องราวของพวกมันได้บอกเล่าความจริงบางอย่างของชีวิต ต้นไม้ในกระถาง เติบโตมาด้วยความสะดวกสบาย มีความสวยงามภายนอก แต่รากไม่เคยได้เรียนรู้การต่อสู้ เมื่อเผชิญลมแรงเพียงครั้งเดียวก็แทบล้มลง หากไม่ได้มีใครคอยประคอง ต้นไม้ข้างทาง แม้ไม่เคยได้อยู่ในที่ปลอดภัย ใบถูกแดดเผา กิ่งถูกหัก ฝุ่นและฝนทำให้มันไม่เคยสมบูรณ์แบบ แต่ทุกแผลที่เคยได้รับ มันกลายเป็นพลังให้รากหยั่งลึก และนั่นทำให้มันยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันที่โลกโหมกระหน่ำ ความสบายอาจทำให้เราดูดี แต่ไม่สอนให้เราแข็งแรง ความลำบากอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่จะทำให้เรามีรากที่แท้จริง ชีวิตไม่จำเป็นต้องสวยงามเสมอไป แต่ต้องมั่นคงพอที่จะยืนหยัดเมื่อพายุมาเยือน แท้จริงแล้ว ความยากลำบากไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเรา แต่เป็นสิ่งที่สร้างรากให้ลึก และทำให้ชีวิตมั่นคง เมื่อเรื่องราวของต้นไม้ทั้งสองจบลง เราได้เห็นความจริงของชีวิตที่ชัดเจน บางคนอาจเลือกชีวิตที่ปลอดภัย ดุจต้นไม้ในกระถาง ได้รับการดูแล ได้รับความสะดวกสบาย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยรากที่ไม่เคยหยั่งลึก และเมื่อเจอพายุใหญ่ครั้งหนึ่ง ก็แทบล้มลงทันที บางคนกลับเหมือนต้นไม้ข้างทาง ชีวิตเต็มไปด้วยการต่อสู้และความไม่แน่นอน มีบาดแผล มีเรื่องราวที่ไม่สมบูรณ์ แต่ทุกครั้งที่เจออุปสรรค รากของเขาก็หยั่งลึกลงเรื่อยๆ และนั่นเองทำให้เขายืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ความสบายไม่ใช่คำตอบของการเติบโต ความลำบากไม่ใช่ศัตรูของชีวิต สิ่งที่แท้จริงคือ รากที่มั่นคง ซึ่งเติบโตจากการเผชิญโลกด้วยตัวเอง อย่าเป็นเพียงต้นไม้ในกระถางที่งดงามแต่เปราะบาง จนเป็นต้นไม้ข้างทางแม้ไม่สมบูรณ์ แต่หยั่งรากลึกพอที่จะยืนหยัดในทุกพายุ